สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาจัดตกแต่งมุมสวนขนาดเล็กภายในบ้านกันนะคะ ซึ่งมุมนี้นะคะเราก็ตั้งใจจัดออกมาเป็นแนวสไตล์กึ่งๆวินเทจนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งจะจัดเสร็จเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนภาพกลับไปให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะจะให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตู้เก่าของเรานะคะ ซึ่งเดิมทีตู้เนี้ยจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เราใช้ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะคะ ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ ตู้นี้แล้วก็เราคิดว่าจะเอามาเป็นมุมตกแต่งในบ้าน แล้วก็เลยทำการดึงตรงหัวกระจกด้านบนออกนะคะ ให้เหลือแต่ตรงฐานด้านล่างนะคะ ปูด้วยผ้าลายขาวดำนะคะ ซึ่งเป็นลายโปรดของเรานะคะ ลายขวางแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้ดูตู้นี้แบบไม่เก่ามากจนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นกรอบรูปเก่าโบราณนะคะ ของคุณยายนะคะ ก็เอามาจัดตกแต่งในมุมนี้ด้วยนะคะ อันนี้เราเลือกยางอินเดียแต่เราคิดว่าเขายังไม่สูงพอที่เราต้องการนะคะ เราก็เลยเอาโครงตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นของไดโซะนะคะ 60 บาท ซื้อมานานแล้วนะคะ ไว้มุมริมสุดเลยนะคะ ไว้กับข้างรูปยางอินเดียเลยนะคะ เพราะว่าเป็นต้นเดียวกัน ยูโฟเบียนะคะ เป็นพญาไร้ใบนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามเราตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเราเอาต้นนี้มาจากที่คอนโดนะคะ อันนี้ชำมาจากต้นที่มีอยู่ที่คอนโดนะคะ เพื่อนๆที่เคยดูคลิปแรกของเราเลยนะคะ ของช่อง Sicha's Diary เนี่ย จะเห็นต้นนี้ด้วยนะคะ ต้นต่อมานะคะ เลือกเป็นไม้เลื้อย อันนี้ก็คือพลูอินโดนะคะ อันนี้ก็ไว้แสงรำไรนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะไว้มุมนี้นะคะ ที่เราเลือกมาใช้กับมุมนี้นะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ ได้จากงานบ้านและสวนหลายปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่พวก ต้นไม้ที่ชำในน้ำปลูกในน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เอา พลูสนิมนะคะมาใส่ไว้ อันนี้เรารู้สึกว่าเราจะซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ นานแล้วนะคะเอามาตกแต่งนะคะ พวกของแต่งบ้านเนี่ยค่ะ เราจะซื้อจากหลายที่มากเลยนะคะ อย่างเวลาเราไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะชอบซื้อเก็บเอาไว้นะคะ พวกของกระจุกกระจิก แล้วก็เวลาไปเดินพวกงานแฟร์อะไรเงี้ย ก็จะชอบซื้อนะคะ ค่ะ ก็คือต้นนี้คือ Pink Princess นะคะ ต้นนี้เราไม่เคยเอามาออกคลิปเลยนะคะ แต่เป็นต้นที่เราเลี้ยงมาเกือบ2ปีแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นต้นที่เราตัดมาจากต้นแม่อีกทีนึงนะคะ ชำมา ก็เป็นต้นที่น่ารักนะคะ แล้วก็ราคาตอนนี้ค่อนข้างสูงนะคะ สมัยที่เราซื้อ หลายปีที่แล้วราคา หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เขาเลี้ยงง่ายค่ะเราว่า Pink Princess เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายดีนะคะ ต่อมาเอาไม้อวบน้ำมาแซมบ้างนะคะ เนื่องจากว่ามีไม้ใบเยอะแล้วก็อยากมีไม้อวบน้ำทรงประมาณนี้เข้ามาแซมอีกต้นหนึ่งเราก็เลือกเป็นตัว เซเนซิโอนะคะ หรือที่เขาเรียกกันไผ่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ อยากเพิ่มความอ่อนหวานอีกนิดนึงก็เลือกเป็นออมชมพูนะคะ สีชมพูอ่อนๆอันนี้นะคะ อันนี้นะคะถ้าใครดูในคลิปเปิดถุงบ้านและสวนนะคะ ก็คือ ตัวรากอากาศนะคะทีรันเซีย เราก็เอามาไว้มุมนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ วางให้เขาลอยๆแบบนี้นะคะเขาเป็นรากอากาศนะคะ วางต้นไม้ไว้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาพวก อย่างอื่นมาตกแต่งเสริมเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มดีเทลให้กับมุมนี้ด้วยการวางพวกเครื่องประดับลงไปนะคะ นี่ก็มีแว่นตากับต่างหูนะคะ ถาดรองแก้วนะคะ เป็นสไตล์วินเทจนะคะ เราก็เอามาวางมุมนี้เพราะว่าเราจะเอามาวางนาฬิกานะคะ แต่เรายังไม่มีต้นไม้สำหรับใส่กระถาง2ใบนี้นะคะ ก็คือกระถางนกค่ะที่เราได้มาจากงานบ้านและสวนเมื่อปีก่อนๆนะคะ แต่ว่าเราจะเอาต้นอะไรมาใส่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีในคลิปอัปเดตต้นไม้ของเรานะคะ อันนี้ขอวางแปะไว้ก่อนนะคะ มาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ ริมนี้จะเป็นยางอินเดียนะคะ เป็นต้นสูงสุดของมุมนี้เลย แล้วก็ ต่อด้วยไม้เลื้อยนะคะ ถัดลงมาจะได้เพิ่มความสบายตาละมุนให้กับมุมนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งวินเทจนะคะ ที่มีอยู่แล้วใส่กับตัวทีรันเซียนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาแมวเซรามิกนะคะ ของวินเทจนะคะ เป็นของสะสมก็เอามาตกแต่งมุมนี้ด้วยนะคะ ไว้ข้างกับกระปุกเทียนหอมพวกนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือต้นพรมออสเตรเลียนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบสีออกเขียวสว่างๆนะคะ แล้วก็ลวดลายเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เราชำไว้ แล้วก็เขามีรากแข็งแรงแล้วก็เลยเอามาตกแต่งมุมนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นขวดสีชานะคะ เป็นขวดเหมือนขวดยาโบราณนะคะ ขวดใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ได้มาจากร้านที่ชอบออกงานที่บ้านและสวนนะคะ เราได้มาหลายปีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะแล้วเวลามีแสงตกกระทบก็จะดูแบบ เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะมุมนี้ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นพญาไร้ใบนะคะกับขาตั้งไม้แล้วก็ สวมลงไปในกระถางสีขาวนะคะเพื่อให้ดูไม่มืดเกินไปนะคะเพราะกระถางเดิมเขาจะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ อันนี้เป็นไม้อวบน้ำนะคะพญาไร้ใบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่เราวางให้ดูแบบว่ามุมนี้มีดีเทลมากขึ้นนะคะ
I never thought that I would be the one who turned you down.
เราก็อยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆที่อยากปลูกต้นไม้ในบ้านเนี่ยค่ะก็มีปัจจัยสำคัญเลยนะคะก็คือมุมตรงนั้นจะต้องมีอากาศที่ถ่ายเทนะคะไม่ร้อนอบอ้าวของเราอยู่ติดกับหน้าต่าง2บานเลยนะคะทุกเช้าเราจะเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเข้ามานะคะมุมตรงนี้ก็จะไม่ร้อนนะคะอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะมุมที่เพื่อนๆจะปลูกต้นไม้ในบ้านเนี่ยควรจะมีแสงแดดส่องถึงนะคะมุมนี้ก็จะมีแสงแดดส่องมาตั้งแต่7โมงเช้านะคะจนถึงประมาณ11โมงเกือบเกือบเที่ยงเลยนะคะแต่ว่าช่วงประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยแสงจะอ่อนลงนะคะเพราะว่าของเราจะมีชายคานะคะคอยกรองแสงเข้ามาอีกทีทำให้แสงตรงนี้ไม่จัดเกินไปเหมาะกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้พวกไม้ร่มรำไรอะไรแบบนี้ได้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการจัดตกแต่งมุมสวนภายในบ้านนะคะหรือว่าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยเราก็จะมาจัดตกแต่งมุมสวนให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
Some might say that I'm a loner, but I just call it being free.
I am my heart's only owner. Or at least I used to be. 'Cause now a wildfire is raging deep inside, and my heartstrings are pulling like the tide. And the match that drew a spark was a single stolen kiss. And if that ain't love, I don't know what.